ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
ทีนี้สังเกตดูนะ ถ้าดูโทนนี้แล้วเนี่ย ดูโทนจากผู้จัดการนะดูจากการแตะมือและช่องเนชั่นนี่ ทุเรศมากๆเลยแม้แต่เทพชัยหยอง ไอ้เนชั่นนะเอาไอ้หมอมโนอะไรของมันน่ะนายแพทย์มโนเนี่ยนะเอามาสัมภาษณ์ยาวเป็นชั่วโมงนะ
ครับ อืม
สารพัดที่จะด่าแดกดันครับ มันเอาฝั่งตรงข้ามมานะ อีกช่องหนึ่งก็คือช่องอมรินทร์เนี่ย
ครับ
เอาฝั่งตรงข้ามมาสัมภาษณ์เนี่ย ซึ่งไอ้พวกนี้เป็นพวกสุดขั้ว สังเกตดูจากการกระทำ ทุกตัวที่ออกมาเนี่ยนะ มันลุมกระหน่ำ
อืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นความจำเป็นครับที่ว่า คุณจะต้อง สามัคคีกัน สู้กับมัน แล้วสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดก็คือว่าการประกาศ การประกาศของญาติโยมครับ ที่บอกว่า จะยินยอมให้ดำเนินคดี ก็ต่อเมื่อ ประเทศนี้เป็นปกติ
ประชาธิปไตยสมบูรณ์เท่านั้น
เออเป็น มันไม่ต้องสมบูรณ์หรอก ไอ
เขาเขาใช้ศัพท์นี้เลยเขาใช้ศัพท์นี้เลยในแถลง
เออสมบูรณ์ก็ได้คือปัจจุบันมันเป็นเผด็จการสมบูรณ์นะพูดตรงๆปัจจุบันนี้นะครับเราปกครองระบอบเผด็จการสมบูรณ์โดยมีกษัตริย์ภูมิพลเป็นผู้รับรอง
อืม
ไม่ใช่ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ไม่มีนะ ประชาธิปไตยเฉยๆนะครับไม่มีสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ประชาธิปไตยคืออะไร คือเคารพเสียงข้างมาก ประยุทธ์มันถามว่ามีประชาประชาธิปไตยแปลว่าอะไร โรงเรียนเตรียมทหารมีสอนโรงเรียนจปรมีสอนไหม
ไม่ไม่
ประชาธิปไตยมันแปลง่ายๆนะ คือการตัดสินใจ ธิปไตยคืออธิปไตยคืออำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน ประชาชนวัดตรงไหนครับคือวัดที่การออกคะแนนเสียงจบ ไม่มีอย่างอื่นนะ วันนี้ผมฟังเวทีการอภิปรายเชิงวิชาการ มีคนตำหนิว่าที่ทหารต้องยึดอำนาจ เพราะนักการเมืองมันขี้โกง ได้มีหลักประกันแล้วก็ไม่ไม่ขี้โกงนะ อันที่หนึ่ง ทหารยึดอำนาจเพราะเห็นบ้านเมืองไม่สงบ โดยความเป็นจริงแล้วนะครับ ทหารไม่มีสิทธิ์จะคิด ว่าสงบไม่สงบนะไม่ใช่เรื่องของคุณ โดยความเป็นจริงแล้วทหารไม่ได้คิดว่าบ้านเมืองไม่สงบรักชาติบ้านเมืองนักการเมืองโกงก็เลยออกมาไม่ใช่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาพูดไม่ได้แต่ผมพูดให้ฟังก็ได้
ฮะ
จริงๆแล้วก็คือว่ากษัตริย์สั่งให้ทหารยึดอำนาจเพราะว่ามีคนมาแข่งกับกษัตริย์กษัตริย์ไม่ยอม ถ้าคุณเป็นทหารไม่ไม่ยึดอำนาจจะไม่ได้แต่คุณกินข้าวเหนียวมะม่วงเป็นแบบกีดอะไรตาย
เอาไม่ใช่แค่เพื่อการเปลี่ยนผ่านให้ราบรื่นไป ในครั้งนี้เหรอครับ
ไม่ ไม่ใช่ มันไม่ใช่หรอกคือมันจะลาบไม่ลาบเปลี่ยนไม่เปลี่ยนมันก็ทำเนี่ย ถึงมันไม่เปลี่ยนราชการสมมติตอนนี้ภูมิพลนะอายุสามสิบ มันก็ต้องล้มยิ่งลักษณ์จริงไหม ไอ้การเปลี่ยนผ่านเนี่ยอย่าไปคิดครับมันเป็นส่วนหนึ่งเป็นข้ออ้างแต่มันทำเป็นปกติอยู่แล้ว ในเมื่อประกอบกับใช่ว่าร่างกายเขาอ่อนแอ
เดี๋ยวเปลี่ยนผ่านมันไม่ปกตินะครับเพราะว่าผ่านมาประมาณเจ็ดสิบปีมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่คนในยุคนี้ได้ได้ทันแม้แต่ในระบบราชการเองนะครับเพราะอายุราชการถึงแค่หกสิบปี
อายุเขามาก ถ้าคุณสังเกตนะ สมัยคึกฤทธิ์ก็โดนให้ออก สมัยชาติชายคสชมาล่มเขายังไม่ได้แก่นะ แล้วสมัยนู้นนะมันอ่อนกว่าสมัยนี้นะ สมัยนี้ความรุนแรงความนิยมมันนิยมมากผิดปกติ คุณต้องยอมรับว่าจะทำยังไงก็แล้วแต่จะใส่ร้ายยังไงแล้วแต่มันล้มทักษิณไม่ได้ กลับไปครั้งก็ชนะมันต้องสวมาจากการแต่งตั้งแล้วก็สวมาโหวตเลือกนายกทำทุกอย่าง พยายามโกงทุกอย่างตั้งกติกาให้มันโกงเพราะยังไงก็ไม่ชนะ เลือกยังไงก็ไม่ชนะซึ่งมันไม่เคยเจอปรากฏการณ์แบบนี้นะ ตอนที่มันเล่นในปีดีในปีดีทุกครั้งชนะหมดนะครับปีดีข้านหลวงปีดีก็ยังชนะ มันต้องยึดอำนาจแล้วก็ฆ่าทิ้งหมดเลยพวกในปีดีเนี่ย ส่วนนึงเป็นกบฏสันติภาพในเมือง ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็กบฏแบ่งแยกดินแดน
อืม
ฮะ ทำลายจนราบเรียบนะ จนไม่มีเหลือเลยอ่ะไม่กล้าเล่นหงอกันหมดจับฆ่าจับเผาหมด จนมีแต่พวกตัวเองแล้วก็มาล้มกันเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ สถานการณ์อย่างนี้เนี่ย พูดถึงว่านะครับสองมิติคุณพูดไม่ผิดหรอกว่าช่วงเปลี่ยนผ่านราชการเขาต้องทำแต่ไม่เปลี่ยนผ่านเจอแบบนี้เขาต้องทำทำหนักด้วยสมัยชาติชายออกมาทักษิณตั้งเยอะ เขายังทำให้รสชทำใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันเป็น twin action เป็นแรงบวก แรงบวกตรงที่ว่า เขาเจอคลื่นลูกใหม่ที่มันเก่งกว่าแจ๋วกว่าทันสมัยกว่า คือทั้งทักษิณยิ่งลักษณ์เนี่ยมันเหนือกว่าเขาเยอะ เพราะมันเอาประชาชนส่วนใหญ่ซึ่งเขาแก้ไม่ตกคือประชาชนอีสานกับภาคเหนือรวมแล้วมันเป็นส่วนใหญ่ แก้ไม่ตกครับ ในขณะที่เขาเองก็ไม่มีตัวแต่ทักษิณตัวเยอะเขาไม่มีตัว แล้วกษัตริย์ก็แก่แล้ว แล้วบังเอิญว่าตอนนี้ทหาร ก็เลยต้องใช้วิธีการ ให้ทหารออกหน้าเพราะมีอะไรจะสู้การเมืองสู้ไม่ได้ใช้การทหาร ใช่ไหมเอาทหารมาเล่นจัดการไปเลย แล้วมีอะไรก็โทษทหารไว้ก่อน ตรงนี้แหละครับ จะต้องมีความชัดเจนนะว่านะ ถ้าคุณทะเลาะกับทหารนะ ก็จะเป็นอย่างเดิม เป็นแบบพฤษภาธมิฬอย่างเดิมครับ
มีคนตายแล้วก็มีการนิรโทษกรรมตัวเองแบบเดิม
เออ แล้วก็ในหลวงออกมา ไอ้ในหลวงไม่ออกแล้วในหลวงแค่ฟอร์มาลินอาจจะเสียออกมา
ครับ
เออ
เป็นการสร้างบารมีให้เตี่ยป่ะ
เราจะชนะเอออย่าชนะคนบนการเสียต้องเสียงรอหน่อย
อย่าไปท้ากัน
เราอย่าชนะกันบนความ
บนซากปรักหักพัง
ปลักหักพัง
อ๋อดูดี
เอ่ออันนี้พระบอดเอ้ไม่ใช่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านก็ทรงเหนื่อยยากแล้ว เราต้องเห็นใจพระองค์นะ เราก็ต้องรักใคร่สามัคคีกัน อย่าทะเลาะเบาะแว้ง ทหารก็ทำจะได้มีทางลงไง
เออ
พอเสียงมาทหารจะได้ลงได้
ใช่ใช่
เออลงแล้ว ก็จะสลับจับเปลี่ยนกันไปว่าไอ้คนข้างล่างมันก็อยากจะขึ้นบ้าง มันก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้น
อืม
จะวนมาที่เดิมครับซึ่งเขาพยายามวางแผนลงสังเกตแผนที่หนึ่งนะ
ครับ
ยังไงก็ต้องมีเลือกตั้งคุณว่ามีไหม
อืมใช่ผมว่ามี
ยังไงก็ต้องมีเพราะว่าเลือกก็เหมือนไม่เลือกอะไร
เพราะรัฐธรรมนูญมันกำหนดไว้แล้วว่าคสชเป็นพ่อมันอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ต้องผ่าน
เออแล้วแล้วก็
ครับแล้วก็ต้องผ่านแน่นอน
แล้วก็ต้องผ่านแน่นอนนะครับ
อาจจะประวิตรประวิตรเป็นนายกไง
โหวตโนเยอะๆยิ่งผ่านนะ
ก็เหมือนสมัยเปรม pattern แบบเดียวกับเปรมครับ
ครับ
ไม่ต้องลงสมัครมันเปิดรูไว้ให้เป็น ถ้าไม่เป็นนะเดี๋ยวกูยึดอำนาจ ใช่ไหม ง่ายๆนะ รัฐบาลใครเป็นก็ต้องคอร์รัปชัน เพราะไอ้การคอร์รัปชันมันเป็นข้อหาที่เลื่อนลอย แต่พวกมันไม่คอร์รัปชันซื้อไอ้ไม้เสียบผีนะลงทุนเจ็ดร้อยบาท รัฐบาลไทยซื้อมารู้สึกจะ พันเจ็ดร้อยกว่าตัวพันสามร้อยกว่าล้านตู้นึงเกือบล้านนะ
เก้าแสนห้าครับ
มาลง เออ มาลงทุนเนี่ยตัวละเจ็ดร้อยขายเก้าแสนห้าคุณทำอะไร
อ่า เก็บค่าหัวคิวเยอะมากนะครับ
ไอ้ประเภทที่มันซื้อนี่ก็ยุคนั้นน่ะยุคไอ้หัวเถิกอะไรอะไรชื่อเล่นชื่อป๊อกอ่ะ
อ๋อบิ๊กป๊อก
เออ
<laughs> อนุพงษ์เผ่าจินดา
เอออนุเผ่าจินดา รุ่นนั้นและอีกรุ่นหนึ่งนะไอ้ตัวนี้แสบมากนะ ตัวนี้โคตรแสบนะตัวนี้ชื่อ พลอากาศเอกชลิตทุกผาสุข ไอ้ตัวนี้แสบจริงๆแล้วตัวนี้ได้เป็นองคมนตรีเร็วมากเลย
แสบนี่ทาสีมาหรือเปล่าครับ
ไม่สิศิลา แสบไม่ต้องทาทาแล้วยิ่งแสบ ไอ้คนนี้คุมฐานอากาศนะตอนที่คุมสุวรรณภูมิยุคทักษิณแล้วก็สนามบินลาวไอ้คนเนี้ย ไอ้คนนี้เป็นคนไปซื้อกิฟเพนนะ ซื้อกิฟเพนซึ่งแปลกมากเครื่องบินสวีเดนนะซื้อกิฟเพน
อ่า
ซื้อมาถึงนะปรากฏว่ามันตกรุ่นต้องซื้ออะไรย้อนหลังแล้วเขาเลิกผลิตแล้วก็ไม่รู้มันนะ
อ่า
ซื้อแพงกว่าทักษิณอีก ที่สำคัญนะมันไปซื้อเองเป็นผู้จัดการทหารอากาศนะ โดยที่ ตอนนั้นสุจุลานนท์เนี่ยมันเซ็นโอนลอยให้มันไปซื้อในนามรัฐบาล เป็นทหารผบ.ทหารอากาศ แล้วก็ไปซื้อแล้วส่วนหนึ่งก็ให้ผู้หญิงปากแดงๆที่อมเพชรอยู่ในปากเนี่ย
โอ้โห
มันถึงได้เป็นองคมนตรีไง ทหารไทยนะมันซื้อเรือเหาะซื้อไอ้ จี ที สองร้อยพวกนี้นะ มันชัดเจนเลยครับ แล้วมันก็จะไม่ผิด อย่างมากเว้ยผมเลิกสั่งคือตลกแดก อย่างไอ้ประยุทธ์เออผมเลิกสั่งเลิกใช้ไปแล้วไงงี้
ย้อนเอาผิดนะเห็นประวิตรบอกว่าจะย้อนเอาผิด
และ
จี ที สองร้อยก็คือไม่ใช่อำนาจตัวเองทำในตอนยุคนั้นไง
มันจะไปย้อนอะไรคือมันพวกเดียวกันนะนะมันจะไม่มีการย้อนเราก็พูดไปตามเรื่อง
อ๋อ ฮะ
แล้วมันแปลกมากนะ มันบอกว่า กำลังพลต้องการเครื่องมือนี้ ดีกว่าไม่มีอะไรใช้ป้องกันชีวิตโคตรอนาถเลย
เครื่องรางของขลังไปแล้ว
ทหารไปรบทางใต้นะ เออ ดีกว่าไม่มีอะไรเลย อย่างนั้นเหมือนก็เอาผ้าถุงแม่หรืออะไรฮะผ้าอนามัยเมียไปเลยเป็นเครื่องรางจริงไหม ใช่ป่ะ เออมันแปลกมากๆตรงนี้นะพูดถึงภาคใต้นะคุณเคยได้ยินชื่ออะไรพลตำรวจเอกศรีวราอะไร
รังสิพามนกุลเหรออ่า
เออรังสิพามนกุล ไอคนนี้รับหน้าที่ปราบธรรมกาย
อ๋อ
ไอคนนี้แหละคือตัวปั้นของคอสอชอเลย ไอคนนี้นะเสรีพิสุทธิ์เตมีเวทนะ บอกว่า มันลงบัญชีปลอม ว่าปฏิบัติราชการภาคใต้เพื่อจะเอาเขาเรียกว่าปฏิบัติราชการสองเท่าไง
อ่าฮะ
คือขยายเวลาเพื่อจะทำเวลาเพื่อจะได้บรรจุ
ได้ไวขึ้น
ซึ่งจริงๆมันอยู่กรุงเทพ
อ่าฮะ
มันอยู่กรุงเทพแต่ชื่ออยู่ภาคใต้แต่ไม่เคยไป นะไอเนี่ยไอตัวนี้สังเกตนะไอตัวนี้ตัวร้าย มันถึงตอนนี้กำลังโชว์ไง เห็นไหมออกสองสามวันจะไปรบกับธรรมกาย
อ๋อมือปราบธรรมกายเลยใช่ไหมฮะ
ไอเนี่ยคือเด็กปั้นครับ เออเออคือเด็กปั้นมันเป็นอย่างนี้ ดังนั้นถ้าดูตามลู่ทาง สมัยนู้นต้องยกเครดิตให้อภิสิทธิ์นะไอ จี ที สองร้อยเนี่ย อภิสิทธิ์มอบหมายคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์ให้มาตรวจสอบก็เลยเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์เออมาตรวจ
เอาชัดเจนของเองนะ
แล้วก็งงจริงๆ ไอ้ห่าเอ้ยอะไรวะพันสามร้อยกว่าเครื่อง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดล้านบาท แล้วตอนนี้ศาลก็ตัดสินจำคุกไอ้ไอ้คนนี้ไอ้คนขายนะแล้วก็จะปรับเงินริบเงินมันนะ แต่เมืองไทยกลับไม่รู้เรื่องครับ ตอนนี้โนโน่เราสนใจจับพระธรรมชโยจะเป็นรัฐอิสระไอ้บ้า ดังนั้น มันจึงเป็นข้อพิสูจน์ว่านะครับ ไอ้พวกนี้ มันเข้ามาปล้นประเทศ ประเทศชิบหายวายป่วงมันทำชิบหายนะแต่ว่ามันขึ้นเงินเดือนให้พวกมันเอง แล้วก็หาเรื่องซื้อนั่นซื้อนี่ ตอนนี้ก็ไปเซ็นกับจีนอีกแล้วไปไปเพิ่มความเร็วรถไฟนะแปลกเว้ยมันก็บอกคนขับขับเร็วขึ้นหน่อยนึง <laughs> ใช่ไหม
มันต้องเพิ่มสเปคแบบเป็นรถไฟฟ้า
ไม่รู้มันเพิ่มอะไรแล้วแม่งก็ทำสั้นๆสามโลสี่โลนะแล้วแพงกว่าสมัยยิ่งลักษณ์ไม่รู้กี่เท่า ตอนนี้มันทำอะไรก็ถูกหมดครับทำอะไรที่มันขัดหัวขัดตาโกงชัดๆเลยนะ ทหารไทยที่คุมอำนาจนะมันมาปล้นมันมาโกงตรงๆเลยอ่ะ แล้วเสร็จแล้ว เขาไม่ว่าหรอกในหลวงไม่ว่าหรอก ราชวงศ์ไม่ว่ากษัตริย์ไม่ว่าขอให้มึงปราบศัตรูให้กู คือมันอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนโบนัส อำนาจมีสามอย่างใช่ไหม นิติบัญญัติออกกฎหมาย ตุลาการกับบริหาร อำนาจที่คุมเงินคืออำนาจบริหาร การรัฐประหารหลักๆคือการยึดอำนาจบริหาร เพื่อเอาเงินมาใช้ นะ ใช้ให้หมดใช้ให้เต็มที่จะเบิกอะไรไม่มีใครคัดค้าน ผมถามคุณว่านะไอ้โกงขนาดนี้คุณไม่ตรวจสอบคุณไปตรวจสอบเครดิตยูเนียนของจงของใจอะไรของคุณเนี่ยนะ ไปหาเรื่องเขาโดยที่ว่า เขาอยู่เฉยๆมีคนเอาเงินไปให้แล้วก็เป็นเงินเอกชนเนี่ยนะ แล้วก็ยังไปหาเรื่องเขานี่ ตรงนี้มันก็คือว่าเรียกว่าตีเมืองขึ้นน่ะ ใครไม่ใช่พวกกูนะตีมันหมด สมมุติว่านะครับ ไอ้วิชัยอะไรศรีสุขอักษรแล้วมันเนี่ย ยูเนียนของการถ้าไม่บริจาคคุณว่าธรรมชโยจะผิดไหมมันก็มีเรื่องอื่นจริงไหม หรือคุณว่าเป็นเพราะคนคนนี้
เล่นได้เยอะครับมี
และในทุกเรื่องคือสอนผิดหลักสอนนู่นสอนนี่ แล้วผมถามคุณนะสอนผิดหลักนะมันมีตรงไหนสอนถูกหลักมีไหม ไม่เคยเห็นวัดไหนสอนถูกหลักเลย ใช่ป่ะมันก็ไอแนวเดียวกันเพียงแต่ว่า มันจะมีวิธีการเชื่อยังไงก็แล้วแต่เขา แล้วตอนหลังนี่นะไปกันใหญ่เลยนะอ้างอ้างสารพัด ถ้าหากว่า สหกรณ์นี่นะครับเครดิตยูเนียนน่ะ ถ้าไม่ใช่กรณีนี้ก็หาว่าสอนผิด ทำลายศาสนาอีก
เอาลุงก็บอกว่าสอนผิดไม่ใช่เหรอครับ
มันก็สอนผิดกันหมดถ้าสอนถูกมันอยู่ไม่ได้หรอก เพราะว่าระบอบแบบนี้ระบอบกษัตริย์แบบนี้นะ ถูกคือผิดผิดคือถูก คุณรับจำนำข้าวชาวนาผิดครับ ทำให้เป็นหนี้รัฐบาลขาดทุน แต่คุณซื้อโลหะไม่ผิดคุณซื้อไอ จี ที สองร้อยหรือไม่ผิด คุณทำผิดยึดอำนาจก็ไม่ผิดครับ คุณยึดอำนาจไม่ผิดแต่คนก็อยู่เฉยๆผิดนะ รัฐบาลที่ทำตามนโยบายผิด คนยึดอำนาจไม่ผิดคนยึดอำนาจมีบุญคุณอีกเพราะอะไรเพราะว่าบ้านเมืองวุ่นวายวุ่นวายชะตาไปของก็พวกมึงชะตากันเองอ่ะ เพราะฉะนั้น
ว่าอย่างนี้อย่างนี้เขาเขาเขาอ้างว่าตอนที่พุทธอิสระมีแบบตั้งรัฐอิสระอยู่หน้าศาลรัฐธรรมนูญทำไมทำได้ไม่โดนจับ
อำนาจ
ธรรมกายก็ทำบ้างหรือเปล่า
ทำไม่ได้
เป็นโลมีโลกมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย
เพราะอำนาจรัฐอยู่ในมือของกษัตริย์ถ้าคุณพวกกษัตริย์ทำอะไรก็ไม่ผิด คุณเป็นพวกกษัตริย์คุณส่งหน่วยซิลมานะก็ไม่ผิด
ฮะ
ไอ้อะไรอิสระสมชัยใช่ไหม
อะไรสักอย่าง
ที่มีข่าวว่าฆ่าคนแล้วจับมัดใส่ถุงแล้วโยนทิ้งแม่น้ำอ่ะ แล้วมีรอดมาคนหนึ่งใช่ป่ะ ที่สวนลุมก็ไม่ผิดมันจับคนมัดถุงนะครับ มันจับใครได้สนุกแสดงกาดมันมัดแล้วใส่ถุงโยนทิ้งแม่น้ำไม่รู้กี่คนแล้วนะ ไม่ผิดจะทำไม ถ้าคุณเป็นของกษัตริย์นะ ไปยิงคนในวัดปทุมวนามซึ่งเป็นวัดของเจ้านะถามคำหนึ่งนะ ถ้าเจ้าอนุญาตใครจะเข้าไปยิงคนในวัดนี้ได้จริงไหม ไม่ได้มันเป็นวัดชื่อมันปทุมวนารามอยู่แล้วมันเป็นวัดที่อยู่ในเขตวัง เพราะฉะนั้น ถ้าคุณเป็นคนของเจ้านะทำอะไรก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่ใช่นะครับคุณไม่ทำอะไรคุณก็จะโดน ดังนั้นเนี่ยเขาถึงพูดถูกครับที่สานุศิษย์ธรรมกายบอกว่า จะยินยอมให้มีการดำเนินคดีเมื่อบ้านเมืองสงบ เมื่อบ้านเมืองเป็นปกติครับไม่ต้องประชาธิปไตยสมบูรณ์เป็นปกติถ้าเป็นปกติเมื่อไหร่นะคนที่โดนคนแรกคือใครคุณรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ชื่อภูมิพล
เฮ้ย
ก็มึงยึดอำนาจกี่ครั้งครั้งเดียวก็โดนประหารแล้วคนต่อไปคือใครคือเปรมคนต่อไปคือประยุทธ์คือประวิตร ถ้าบ้านมันเป็นปกติไอ้พวกนี้ประหารหมดนะ อย่างดีโอเคไม่ต้องประหารหรอกยึดทรัพย์ให้หมดแล้วก็จำคุกตลอดชีวิต
แต่ระดับอีลีก็อาจจะคุยกันแล้วก็
ก็ไม่ไม่ต้องตลอดชีวิต
เขาก็นิรโทษหมด
สงสารจำคุกห้าสิบปีพอ
แต่เขาก็นิรโทษหมดแน่นอน
เขาเรียกโทษหมด
และอีลีกเขาเป็นอย่างนี้ตลอดอยู่แล้ว
เดี๋ยวระดับอีลีเขาจับมือกัน
ก็ไม่เป็นไรหรอกคุณจะเนรโทษนะ
คือ
ยึดทรัพย์ให้หมดก่อน
ประชาชนอยากจะทำอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ว่าระดับอีลีเขาคงจะคุยกัน
ก็ตรวจสอบ เขาไม่คุยกันหรอกครับนะถ้าหากว่าทำถึงจุดหนึ่งจะไม่คุย
นั่นแหละ
ผมอยากเห็นคนที่เป็นตัวแทนของเราแล้วไปเอาพวกเขาคืนให้ได้แต่มันยากอ่ะ
มันมีวิธีเอาคืนเยอะถ้าหากว่าขึ้นขึ้นศาลมันไอ้นั่นไปก็ไม่ต้องศาลสูงก็ศาลเตี้ยเนี่ยแหละ
มันยากอ่ะผมบอกเลย <laughs> ศาลเตี้ยคนจะยอมรับเหรอประชาชนแบบโดย
มันไม่ต้องยอมรับหรอก
โดยรวมเพราะมันมีประชาชนอีกส่วนหนึ่งที่เป็นอีกพวกหนึ่งอ่ะ
อ่า
เขาจะยอมรับเหรอ
เขาจัดตั้งไว้เยอะมากนะ
ประชาชนอีกพวกหนึ่งเขาจะยอมรับเหรอ
ยอม ยอมมันไม่ยอมก็ช่างมันดิคือไอ้สิ่งที่มันทำคนส่วนใหญ่ไม่ยอมมันยังทำเลย มึงชัดดาไปขอมันอยู่ที่อำนาจรัฐครับ
เอาเขาก็ปราบไง
อำนาจรัฐทหารฮะ
เดี๋ยวเขาก็ปราบอีกจนได้สุดท้าย
เรายึดอำนาจรัฐดิจะไปปราบทำไม ตรงนี้นะไม่ใช่เรื่องของถูกผิดเรื่องของอำนาจ ปัจจุบันนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะ มันทำผิดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราทำถูกมันก็ผิด มันไปงัดนู่นงัดนี่ สารพัดนิดหน่อยมันทำผิดหมดเลย คือมันยัดข้อหาบางเรื่องไม่เป็นเรื่องบางเรื่องคนที่เขาโดนเขาไม่เอาเรื่องมึงยังเอาผิดเลย ใช่ไหม บางเรื่องเขาให้เงินมาก็จะไปรู้อะให้เงินถ้าเอาเรื่องนะผิดทุกวัดเลยแหละ สมมติว่าคุณไปวิ่งราวมาได้ร้อยหนึ่งทำบุญให้พระห้าสิบบาทไม่ชิบหายกันทุกวัดสมมติว่าผมจ้างไอ้จอมนี่ไปเดินสายแม่งทุกวัดเลยนะใช่ไหม ไม่ไม่ชิบหายกันทุกวัดเลย มันจะไปรู้ได้ยังไง มึงเอาเงินไปใส่ตู้แถวนครปฐมพระปฐมเจดีย์เนี่ย
รับเงินโจร
เออรับของโจรเนี่ยใช่ไหมมึงไปล้วงกระเป๋ามาได้ร้อยหนึ่งใส่ตู้พระปฐมเจดีย์
อืม
เหมือน
แล้วมึงไม่ต้องรื้อพระปฐมเจดีย์ทิ้งไง
เหมือนราชภัฏเอาไปบริจาคแล้ว <laughs> อะไรประมาณนั้น
อืม โอเคโอเคโอเค
โอเคเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวพักก่อนดีกว่า
พักก่อนสักช่วงนึงครับเดี๋ยวพบกับอ่าลุงสนามหลวงก่อนในช่วงหน้าครับผม
ไฟเย็นพบประชาชน
หมดยุคอำนาจเก่าสักทีที่มันโกดขี่ไม่ให้ชาติพัฒนา ต้องกำจัดละโคตรเงาศักดินา ต้องกำจัดละโคตรเงาศักดินาแล้วสถาปนา อำนาจประชาชน